สวัสดีครับก็มาพบกับวิธีการใช้โปรแกรมช่วยคลิกของผมวิธีที่สองนะครับ วิธีนี้จะช่วยอำนวยความสะดวกในการที่จะใช้เก็บเกี่ยวต้นไม้นะครับ ปกติถ้าเกิดมีต้นไม้ที่พร้อมทำการเก็บเกี่ยวนะครับ เราก็จะใช้วิธีคลิกที่ต้นไม้เสร็จแล้วก็คลิก harvest แบบนี้นะครับ ซึ่งสังเกตว่าต้นไม้แต่ละต้นต้องคลิกสองครั้ง แล้วก็ถ้าเกิดเป็นสวนที่มีต้นไม้มากๆนะครับ ก็ต้องเสียเวลาคลิกแล้วก็ต้องเมื่อยมือมากนะครับ ผมก็เลยทำตัว shortcut อีกตัวหนึ่งไว้นะครับผมก็คือเวลาเอาเมาส์ไปวางไว้ที่ต้นไม้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Windows กับตัว B B บอใบไม้นะครับ มันก็จะทำการคลิกให้อย่างรวดเร็วนะครับ เพื่อที่จะคลิกทั้งสองปุ่มนั้นให้อัตโนมัตินะครับ ดังนั้นที่เราต้องทำก็แค่เลื่อนเมาส์ไปไว้บนต้นไม้ที่ต้องการ เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วก็กดปุ่ม Windows กับตัว B นะครับ สังเกตว่าเราจะทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตจากต้นไม้ได้เร็วกว่าเดิมโดยไม่ต้องเมื่อยมือมากนักนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์มากนะครับ